สวัสดีครับเพื่อนๆผมเอกพันไม้นะครับผมครับวันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับมาชมต้นพันธุ์องุ่นกันนะครับผมนะฮะก็สวยๆงามๆตามนี้นะครับผมที่เห็นนี้เป็นต้นตอองุ่นครับพันธุ์แบล็คโอปอนั่นเองนะครับผมนะเป็นต้นตอนะต้นตอที่เราทำขึ้นมาเป็นต้นตอใหญ่เลยทีเดียวนะครับผมไซส์ใหญ่ไซส์สวยแล้วนะครับผมกำลังแตกยอดแทงยอดนะครับนะสูงประมาณอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรแล้วนะครับผมนะหรือกำลังเลื้อยเลยทีเดียวนะครับก็แข็งแรงแล้วนะครับเหมาะสำหรับการลงปลูกได้เลยนะครับผมนะตอนนี้เป็นไม้ตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งไว้นะครับผมนะ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับผมกิ่งองุ่นพันธุ์เอาไว้ไอ้พันธุ์มันมีสองสายพันธุ์นะสีเขียวก็ไว้มะระกานะครับผมแต่ชุดนี้อ่าเป็นสีดำนะครับแบล็คโอปอนั่นเองนะครับผมนะก็แบล็คโอปอนะครับรสชาติกรอบหวานอร่อยนะครับผมช่อใหญ่ช่อโตนะครับผมก็ลูกค้าก็ต้องการและนิยมปลูกกันเยอะทีเดียวนะครับสำหรับสายพันธุ์นี้นะครับผมร้านซุ้มป่าเดงพันไม้ของเรานะครับก็มีต้นพันธุ์จำหน่ายนะครับผมนะ ก็ลูกค้าต้องออเดอร์เข้ามานะครับผมเพราะไม้บางครั้งหนึ่งขาดตลาดนะครับผมนะเราก็จัดทำตามออเดอร์ให้กับพี่น้องที่ต้องการก่อนนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับต้นพันธุ์องุ่นแบล็คโอปอนะครับผมที่ร้านซุ้มป่าเดงพันไม้ฮะจัดทำโดยผมเอกพันไม้นะครับ นี่ สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า เจ็ด หก หนึ่ง นะครับผมกับผมเอกพันไม้นะครับขอบพระคุณมากนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอกพันไม้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม